เราภาวนาพยายามให้จิตใจของเรามันมั่นคง เรากำหนดดูลมหายใจก็ดูการเปลี่ยนแปลงของเขาดูการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรา ก็บางครั้งก็ต้องการลมหนักบางครั้งก็ต้องการลมเบา เร็วช้า หยาบละเอียด ลึกตื้น นี่เรื่องของร่างกายธาตุมันก็ต้องเปลี่ยน ตามเรื่องของมัน สำคัญอย่าให้จิตใจของเราเปลี่ยนไป ให้ใจของเราคงเส้นคงวา เหมือนพระธรรม พระธรรมไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่ว่าเราคิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้มันไม่คิดขึ้นมาใหม่มันก็ไม่ได้อะไร ก็ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้ว สมบูรณ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเองยังไม่สมบูรณ์ ธรรมของท่านก็คงเส้นคงวาแต่ใจของเราไม่อย่าง เดี๋ยวก็จะเอานู่นเดี๋ยวจะเอานี่ แต่ถ้าหากว่าเราเอาธรรมะของท่านเข้ามา น้อมเข้ามาในจิตใจของเราใจของเราจะได้มีที่พึ่งภายใน ก็คิดดูสิว่าศีลที่ให้ทุกอาทิตย์ ก็ข้อห้าข้อเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยไม่เคยเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเพราะคิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้ไม่ก็คิดขึ้นมาใหม่ก็เห็นมันก็สู้ของเก่าไม่ได้ แต่จะให้เตือนใจไว้ว่า ความนิยมของโลกนั้นมันเปลี่ยนได้ทุกระยะเวลา แต่ธรรมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความนิยมของใคร มันขึ้นอยู่กับความดีที่อยู่ในตัวของมันเอง ที่เราคำว่าธรรมะว่าทรงคุณธรรมขึ้นมาในตัว ซึ่งไม่ต้องขึ้นกับสิ่งภายนอก เพราะฉะนั้นเราต้องการที่พึ่งภายในที่พึ่งในชีวิตของเรา ต้องน้อมธรรมะเข้ามา ให้ใจของเราคงเส้นคงวาตามพระธรรม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว ใจของเราจะไม่เขวไปตามความนิยมของโลกไม่เขวไปตามเหตุการณ์ เหตุการณ์ของโลกมีอะไรบ้างก็มีลาภมีเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ มีแก่มีเจ็บมีตาย มีการพลัดพรากจากกัน นี่เป็นธรรมดาของโลก แต่ใจของเราอย่าให้มันธรรมดาแบบมันให้ธรรมดาของใจให้มันเป็นคนละอย่างถ้าเป็นตามธรรมะ สิ่งอื่นก็จะแก่จะเจ็บจะตายจะตายเราจะพลัดพรากจากกันแต่ใจของเราไม่ มันอยู่แนบแน่นอยู่กับพระธรรม ทำมั่นคงแล้วใจของเราจะได้มั่นคงไปตามด้วยความสุขของเราก็มั่นคงด้วย เรียกว่าเราอยู่ในที่ปลอดภัย มันก็ว่าเราอยู่ในเขตของเราอยู่ในเขตของเราคนอื่นก็ทำอันตรายเราไม่ได้ถ้าออกนอกเขตนั้นรับรองไม่ได้ เหยี่ยวมันจะโฉบลงมา แต่ถ้าอยู่ในเขตของเราเราก็มีที่หลบซ่อน หลบซ่อนจากกิเลสได้ เพราะฉะนั้นพยายามทำจิตใจของเรามั่นคงก็เอาพระธรรมนี่เป็นที่กำบัง เป็นที่พึ่ง ด้วยการปฏิบัติกายวาจาใจของเรา ร่างกายจะเปลี่ยนแต่ว่าอย่าให้ใจเปลี่ยนไปตาม ให้ใจของเรามั่นคงดีแล้ว ไม่ต้องกลัวอันตรายทั้งสิ้น